ห้า วิธีทำตัวให้มีค่า ถ้าไม่อยากให้ผู้ชายมองว่าเราเป็นของตาย สาวๆก็ลองมาฟังกันดูนะคะ ว่าจะมีวิธีแบบไหนกันบ้าง หนึ่ง อย่าเป็นฝ่ายยอมเขาซะทุกอย่าง สอง อย่าติดเขามากจนเกินไป สาม อย่ามัวแต่จับผิดหรือชวนเขาทะเลาะ ส่วนข้อสี่ ทำตัวให้มีค่าต้องอยู่คนเดียวให้เป็น ส่วนข้อห้า ผู้หญิงที่มีค่าจะต้องดูแลรูปร่างหน้าตา ทรงผมและสุขภาพของตัวเองให้เป๊ะ ใครที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองเป็นของตาย คนรักไม่เห็นคุณค่า ก็ลองเอาห้าวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ ส่วนพี่แอนจะเป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆค่ะ